สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เสนอก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเนาะชามเล็กเพราะชามใหญ่ยกให้สามีนะคะ <laughs> ลูกชิ้นทำเองก๋วยเตี๋ยวตุ๋นก๋วยเตี๋ยวหมู ลูกชิ้นทำสดๆใหม่ๆนะคะ อืมหม้อใหญ่นะทั้งครอบครัวสามีชอบกินเด็กๆก็อร่อยนะคะ มาจ้ากินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันร้อนๆแก้หนาวนะคะ อืม แซ่บๆร้อนๆหมูตุ๋นเนาะ ง่ายๆนะคะ อืม หนาวๆสามีถามกินแต่ก๋วยเตี๋ยวนะพี่น้อง อืมลูกชายด้วยนะคะ แล้วลูกชิ้นน่ะต้องทำเองเนาะ เขาถึงจะกินนะลูกชายเวลาซื้อมานะคะที่ร้านเขาจะใส่พริกไทยเยอะเนาะ เวลาเราทำเองอย่างเงี้ย เราก็ลดพริกไทยหน่อย เด็กๆชอบนะคะ ลูกใหญ่จัมโบ้เลย อืม อืม ใช้ได้ เนื้อล้วนๆทำเองไม่มีแป้งนะคะไม่มีสาร มาจ้า อืม หมูนี่พูดถึงหมูก้อนแบบเนี้ย เคี่ยวนานนะคะแต่นุ่มอยู่ไม่เหมือนหมูติดมันเนาะอย่างคอหมูตุ๋นจะดีกว่านะ อืม แต่ก็นุ่มนะคะ ตุ๋นนาน สามีซื้อหมูมาให้ก้อนหนึ่งกิโลหนึ่ง อืม ทำชามเล็กๆอย่างนี้ต้องเบิ้ลนะพี่น้อง อืม อืม ใกล้ปีใหม่แล้วนะคะเติมพลังเนาะ เติมกำลังใจดูแลสุขภาพเราให้ดีเด้อพี่น้องเด้อ อืมก๋วยเตี๋ยวตุ๋นต่างแดนถ้าอยู่บ้านเราก็หากินง่ายเนาะ สวัสดีค่ะยาดา สวัสดีค่ะมักซิม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สองสองน้าหลานกินอะไรคะ
Beautiful.
ยาดากินอะไรคะ
ยัง ยังไม่ได้กินเลย
ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้น
ก็เจียวเลือชิ้น
ใช่
ก๋วยเตี๋ยวลูก
กับซุป
กับซุปลูกชิ้นลูกใหญ่ๆเลยเดี๋ยวมาดูถ้วยของมักซิมนะคะไม่ใส่ผักเด้อมีแต่เส้นกับน้ำซุปนะคะ
อ่ะ
อ่าจิกลูกชิ้นให้ดูดิ
กับลูกชิ้น
ค่ะลูกชิ้นค่ะ
ยายอยากกินอันนี้ก่อน
ลูกชิ้นลูกใหญ่มาก
อ่ะ
อืมเป่าก่อนนะลูกร้อนนะ
ไม่ขึ้นเลย อ้าร้อน
เอาค่อยๆลูก
อร่อย
อร่อยครับ อืมลูกชายชอบกินลูกชิ้นหม่ามาทำเองนะคะ
อร่อยค่ะ
อ่า เป่าก่อนนะลูกนะ อืมร้อนๆเป่านะลูกนะ
เป่าแล้ว
อืม อร่อยไหมคะ อย่าด่ายังไม่ได้กินเลยหลุดอีกแล้วโอ้ยสิได้กินบ่เนาะ
อร่อยมาก
<laughs> อ่า ลูกชิ้นหม่ามาทำอร่อยไหมลูก
ๆอร่อยมาก
อืมสองน้าหลานกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ อู้คำใหญ่จังลูกใส่น้อยๆอ่ะ ร้อนนะ
ค่ะ
ค่อยๆกินลูกอันนี้ชามของคุณสามีนะคะ อืม นั่งกินหน้าทีวี โอเคไหมป๊าป๊า อืม อันดิบอลแล้วก็ ลูกชิ้นมาม่าทำอร่อยไหมลูกใหญ่มากนะคะ ชามใหญ่เลยเนาะ ร้อนร้อนร้อน อืม โอเค smakelijk ป้าป้า
Smakelijk. โอ้ร้อน
ร้อนร้อนร้อน จับตะเกียบเป็นไหมฝรั่ง ร้อนๆแก้หนาวนะคะ โอเค เมนูวันนี้ก๋วยเตี๋ยวหม้อใหญ่กินกันทั้งครอบครัวนะคะพี่น้องจ๋า แซ่บถูกใจสามีลูกๆเนาะ เรียบร้อยนะคะวันนี้เมนูก๋วยเตี๋ยวเนาะกินอิ่มกันทั้งครอบครัวนะคะ เด็กๆก็ มีความสุขได้กินลูกชิ้นทำใหม่ๆนะคะวิดีโอนี้ยายจ๋าก็ขอฝากไว้แค่นี้เนาะครอบครัวต่างแดนง่ายๆนะมีอะไรก็ ทำกินนะคะสามีก็ชอบความสุขเล็กๆจากเบลเยียมนะคะคลิปนี้อ่าขอให้ทุกท่านมีความสุขเนาะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นะคะกดแชร์กดติดตามชีวิตอีแจ๋วปากแดงจากเบลเยียมด้วยนะคะสวัสดีค่ะ